สวัสดีครับผม มาถึงโรงงานแล้วครับ เอามาเอากากมันกำลัง สั่งให้รถตักเพิ่นผสมให้อยู่ครับผม เราจะเอากากมันไปลง ให้ลูกค้าเรานะครับผมกำลังตักอยู่พี่น้อง ใจรอสักครู่เดี๋ยวเกิดจะพาลงไปดูนะครับ เพราะว่าเราสั่งผสมพิเศษนะครับผม แต่ถ้าใครไม่สั่งก็จะได้แบบไม่พิเศษนะครับ เอากากมันจากฟาร์มเข้าไปนะครับผม อ่าออกดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาสอนเองนะครับผมสอนเองกับมือนะครับ เพราะว่าจะเป็นทลายปาล์มหรือว่ากากมันนะครับ รับประกันการันตีนะครับ ผมว่าออกแน่นอน พี่ท่านไหนนะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากทำทักเข้ามาหากึ่มได้นะ หรือว่า พี่ท่านไหนนะครับ ที่ทำงานอยู่ต่างประเทศยังหาอาชีพทำไม่ได้นะครับ ผม ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ทางฟาร์มเรารับสอนนะครับ ผม รับสอนทางออนไลน์นะแล้วก็ให้มาดูงานที่ฟาร์มได้นะครับผม ทางฟาร์มเรารับซื้อเห็ดคืนด้วยนะครับผม ตอนนี้เปิดรับซื้อเห็ดเต็มรูปแบบนะครับ ผู้ใดมีเห็ดนะครับ ใครพี่ๆท่านไหนที่มีเห็ดนะครับ ผมทักเข้ามาหากึ่มได้นะครับกึ่มจะไปรับซื้อให้นะครับ รับไม่อั้นนะครับ มีเป็นร้อยกิโลก็รับหนึ่งร้อยกิโลนะครับ มีเป็นสองร้อยก็รับสองร้อยนะครับ แต่ เราจะเอาแต่ดอกที่สวยดอกกลมดอกกลมนะครับ อดอกที่หัวสูงพร้อมที่จะบานแล้วคือแบบนั้นเราไม่ได้รับนะครับ เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้นะครับ ก็คือดอกแบบนั้นนะครับ พี่ๆต้องขายเองที่บ้านนะครับ หรือว่าขายให้แม่ค้า ตามตลาดที่บ้านนะครับ ผมพวกที่ฟาร์มผมก็ทำแบบนั้นนะครับ ไอ้ดอกที่กลมๆที่สวยเราจะส่งขาย ไปทางไกลนะครับ ผมเพราะว่า ดอกแบบนี้จะเก็บได้นานนะครับก็จะไม่บานนะครับ ผมแต่ถ้าเราเอาดอก
มา
ดอกหัวสูงไปไม่ได้นะครับ
ไปไปเลยปะได้เสร็จแล้ว
ไปครับ เข้าไปเอากากมันกันเลย ไปละรถ
เอากระจกลงบ่เห็นบ่กระจกทางนี้ลงบ่
ว่าเห็นไหม
ไปละไปละ
ไปครับ ลงไปดูกันเลย
เดี๋ยวลงไปนะ
อ่าครับกำลังตักขึ้นแล้วนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ อยากได้กากมันสวยๆแบบนี้สั่งได้เลยนะครับ ทางฟาร์มเราวิ่งส่งงานทุกวันนะครับ ผมรับประกันได้ของดีแน่นอนนะครับ ฮ้อนคักพี่น้อง สั่งผสมอย่างดีนะครับ เหมือนกันกับเมื่อวานนะครับ ไม่ใช่เฉพาะวันนี้กับเมื่อวานนะครับ ทุกครั้งที่เราส่งให้ลูกค้าเราก็เอาสวยๆแบบนี้นะครับผม เมื่อนี้พระภาคขึ้นหลังคารถได้พี่น้องที่ข้านปีนขึ้นครับ รองเท้า เปื้อนแต่กากมันนะครับผม สวยมากเลยนะครับ สั่งกับกึมสอนให้ฟรีนะครับผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจทักเข้ามาได้นะครับผม